สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ และสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลย วันนี้ก็มาพบกับคุณครูแหวนอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะครูแหวนจะพาเด็กๆมาเรียนตามหนังสือเรียนเล่มนี้เลย นั่นก็คือสาระการเรียนรู้ภาษาไทยเล่มหนึ่งนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำในแบบฝึกหัดนั้นนะคะ เราจะมาทบทวนการประสมสระอือสระอือกันก่อนค่ะ แล้วมาดูตัวแรกกันเลยกประสมสระอืออ่านว่ากออือกือ ขออือขือ จออือจือ คออือคือ ชออือชื่อ ยออือยือ ดออือดือ ถออือถือ บออือบือ ผออือผือ มออือมือ ลออือลือ ออืออืออยู่ที่บ้านนะคะก็อย่าลืมฝึกทบทวนการประสมสระอือกันด้วยนะคะเรามาดูกันที่แบบฝึกหัดหน้าที่สิบเจ็ดกันเลยค่ะหน้าที่สิบเจ็ดนะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องของบ้านเราบ้านเพื่อนนั่นเองค่ะตามรูปนี้เลยเด็กๆคนไหนคะที่มีบ้านติดกับบ้านเพื่อนบ้างคะยกมือขึ้นเลยเยี่ยมมากๆเลยค่ะถ้าเรานะคะมีบ้านที่ติดกับบ้านเพื่อนแบบนี้ใช่ไหมคะเด็กเราก็สามารถที่จะเล่นกับเพื่อนข้างๆบ้านของเราได้ค่ะแต่ก็ต้องเล่นกันแบบเบาๆนะคะไม่เล่นรุนแรงนั่นเองค่ะ เมื่อเราเรียนรู้จักบ้านเราบ้านเพื่อนแล้วมาดูกันที่แบบฝึกหัดกันเลยค่ะให้เด็กนะคะเขียนคำประกอบภาพนั่นเองค่ะตามรอยปะคำว่าบ้านของเรา บ้านของเพื่อนอย่าลืมเขียนตามรอยปะให้สวยงามไม่ออกนอกเส้นรอยปะด้วยนะคะส่วนข้างล่างให้เด็กค่ะเติมคำลงในช่องว่างนี้เองคำว่าบ้านดูแล เทาเลือกลงมาเติมในประโยคข้างล่างนะคะฉันมีบ้านเองค่ะเติมคำว่าบ้านค่ะต่อมาทาสีเทาเด็กๆเติมคำว่าเทาได้เลยค่ะและประโยคสุดท้ายนะคะฉันรักบ้านและดูแล บ้านเติมคำว่าดูแลนั่นเองค่ะเมื่อเราทำแบบฝึกหัดหน้าที่สิบเจ็ดเรียบร้อยแล้วไปต่อกันที่หน้าสิบแปดกันเลยค่ะเราจะมาเรียนรู้เรื่องปฏิบัติตนอย่างไรดีนั่นเองค่ะภาพแรกเลยเมื่ออยู่ที่บ้านเปิดเพลงเสียงดังรบกวนคนอื่นได้ไหมคะไม่ได้นั่นเองและเราเป็นเด็กดีเราก็ควรรู้จักการแบ่งปันแบบนี้ด้วยค่ะและเมื่อข้ามถนนเราสามารถช่วยคุณตาแบบนี้ข้ามถนนได้ไหมเอ่ยได้นั่นเองค่ะแต่ต้องดูที่ไฟแดงด้วยนะคะ เมื่อเราเรียนรู้เรียบร้อยแล้วเรามาดูที่คำสั่งเลยค่ะให้เด็กนะคะขีดเครื่องหมายถูกตามภาพที่ควรปฏิบัติและกากบาททับภาพที่ไม่ควรปฏิบัตินั่นเองค่ะส่วนด้านล่างนะคะให้เด็กเติมคำนะคะลงในช่องว่างให้ถูกต้องนั่นเองค่ะดูเลยภาพแรกคุณตากำลังมองกาอยู่นั่นเองและไปเติมคำว่าอะไรคะตาสีดูกาในนาเติมคำว่ากาค่ะภาพถัดมาผู้หญิงกำลังสีซออยู่เลย วารีมีซอดีเติมคำว่าซอค่ะภาพสุดท้ายนะคะผู้ชายกำลังมองใยแมงมุมอยู่ค่ะอาดีไปดูใยเติมคำว่าใยนั่นเองค่ะเด็กๆเมื่อทำแบบฝึกหัดเสร็จทุกครั้งนะคะปิดหนังสือเรียนเก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนั่นเองค่ะแล้วพบกับคุณครูแหวนได้ใหม่นะคะในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ